สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนาแล้วก็อยู่กับช่อง
บอมคาซาว่าครับ
แล้วก็น้องออแอค่ะ ช่อง
อ้อแออายุน้อยไล่ๆจ้า
วันนี้นะคะก็เห็นคลิปพี่บอมเป็นกระแสอย่างมาก ประมาณล้านกว่าวิวนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น
วัดแป้ง
เครื่องวัดแป้งเดี๋ยว บอกก่อนนะคะว่ามันดูยังไงอะพี่บอมเนี่ยเครื่องตัวเนี่ย
ได้เดี๋ยวพี่อธิบายให้ดู
โอเคครับผม
อันดับแรกต้องตั้งฐานให้ตรงดูลูกดิ่งอันนี้นะให้ตรง ทีนี้ สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องตั้งไอ้ตัวเนี้ย ให้มัน balance กัน ให้มันตรงกันแบบนี้ ถ้าสูงขึ้นแป้งจะเยอะถ้าต่ำลงแป้งจะได้น้อย แล้วก็ก่อนที่เราจะวัดแป้ง เราก็ต้องตั้งไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยให้มันได้5%ก่อน
ทำไมถึงต้องตั้งให้ 5%
ได้5 กิโลก่อน
อ๋อ5 กิโล
เพราะว่าเราจะเอาหัวมัน กับลูกตัวเนี้ย ถ่วงกัน ให้มันเหล็กตัวให้มันอยู่ตรงนี้5กิโลอันนี้ก็5กิโลเพื่อที่จะวัดเปอร์เซ็นต์แป้ง
อ๋อ
โอเค
แล้วอันนี้ก็คือขีดๆนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
และสิ่งที่น้องนุ่นอยากจะรู้ว่า มันที่เป็นโรคใบด่าง จะมีแป้งไหม
ใช่ ใช่เพราะว่าหลายๆคนเนาะคือแบบว่าช่วงที่มันเป็นใบด่างอะแล้วเขาชอบหาพันธุ์มันอย่างเงี้ยเฮ้ยแกเอ้ยบ้านฉันอะเป็นใบด่างเต็มเลยอยากเปลี่ยนใบพันธุ์เพราะว่ามันยังมีเปอร์เซ็นต์หัวมันไม่ค่อยดีวันนี้แล้วก็มาไขข้อสงสัยค่ะนี่ค่ะใบด่าง
แต่จริงๆพี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะ
จัดเลยค่ะ ก็น้องก็อยากรู้เหมือนกันนี่แหละว่านี่แหละ
ยังไม่เคยวัดเลย
โอเค
โอเคไป
ครั้งแรก
อินเสิร์ต
ตรงแล้วนะคะทุกคนในน้ำในนี่ไม่มีอะไรผสมใช่ไหมพี่บอม ไม่มีอะไรผสมนะคะน้ำล้วนๆล้วนๆจากบาดาลหรือเปล่าใช่
ไม่มี ครับ เบื้องต้นต้องตั้งเหล็ก ตัวนี้ให้มัน balance กัน ถึงจะสามารถวัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้ถ้าสูงแป้งจะเยอะถ้าต่ำแป้งจะน้อยไปลุย
ลุยครับ
อันนี้มันระยอง11อายุ10 เดือนกว่าๆนะครับเป็นโรคใบด่างเป็นตั้งแต่เกิดเลย มาดูว่าจะมีเปอร์เซ็นต์แป้งไหม มากเลยครับ
10 เดือนกว่า
11 เดือน
เดือนกว่าครับ11 เดือนครับ
ไป
ไปครับ
มา
อยากรู้ว่าหัวนี้จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ไปดูกัน
หลังจากนั้นจะต้องตัดหัวมันให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาชั่ง ลูกเหล็ก5 กิโลอยู่ฝั่งนี้ ถ่วง ให้เหล็กตัวตรงนั้นน่ะน้องนุ่นชี้หน่อย
ตรงนี้ครับ
เนี่ยให้มัน balance กันมันก็จะได้5 กิโลเราจะชั่งน้ำหนัก5 กิโลเพื่อวัดเปอร์เซ็นต์แป้ง
มานี่คือวิธีการที่ถูกต้อง
ทีนี้เราก็จะเริ่มวัดได้เลยเดี๋ยวรอให้น้ำมันหมดก่อนเพราะว่าจะมี ท่านผู้ชม บางคนก็บอกว่าให้น้ำมันไหลออกให้หมดก่อน เดี๋ยวเราจะช่วยจะได้ระวังนะหลบๆนะ
อ๋อ
ฉันหอสงกรานต์ด้วยอ่ะ
ช่วยย่นระยะเวลา โอเค มาลุ้นกันเลย
เฮ้ยนี่กับฟลุงว่ะ เฮ้ยมาสวยมาสวย
โอ้โหเยอะนะเนี่ย
ไอ้บอมตัวอีกแล้ว
พี่บอม
ไม่
โกหกปะเนี่ย
อันนี้ของจริงแล้ว
รอ
เห็นไหมมันเริ่มลงแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิด
ได้เท่าไหร่อ่ะไม่ถึง30เหรอ ถึงไหมถึง30ไหม
ยัง27อยู่
นิดนึงอีกนิดนึง
26 27พอดีอ่ะ
แสดงว่าใบด่างเนี่ยก็มีผลกับเปอร์เซ็นต์แป้ง
ตื่นเต้นนะเนี่ย
นิดนึงนิดเดียวน่าจะ28ไหม27ไหม
ตอนเนี้ย26ครึ่ง
26ครึ่ง
ใช่ค่ะประมาณ 27% ประมาณ27เดี๋ยวเขาก็จะว่าเราขี้โกงอีกเราต้องให้มันอยู่พอดีก่อน ลมมีสวนนะนี่
ก็เนี่ยเนาะ ใบอย่างเงี้ย ได้แป้งเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
โอเคแล้ว แล้วถ้าเกิดเราเอาเกลือมาใส่ล่ะพี่
อยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
ไปเอาเกลือ
ไปครับ
ไปครับ
เราก็จะไปเอาเกลือมาใส่นะคะพี่ๆทุกคนรอชม EP หน้าครับ